ครับกับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมต้นลาม่ามาพบเจอกับพี่ๆอีกแล้วครับท่านนะครับผม อย่าลืมนะครับพี่ 094 7 57 0556 แอดไลน์เบอร์นี้ได้ครับ และโทรหาผมเบอร์นี้ได้เลยพี่นะ พี่ชอบตรงไหนพี่ทักมาครับ พี่โทรมาครับแอดไลน์มาครับพี่นะครับ ผมรอพี่ๆอยู่นะครับพี่นะ โทรมาได้ตลอดเลยครับพี่นะ เพราะผมขายตลอด 24 ชั่วโมงครับพี่ โทรมาเถอะครับ ชอบตรงไหนโทรมาครับ นะครับ พี่เดี๋ยวมาดูกันองค์แรกเลยพี่นะ นี่ครับพี่ผมมีพระบูชาครับพี่ พระบูชาหลวงพ่อกลวยครับพี่นี่ครับพระบูชาหลวงพ่อกลวยครับพี่นี่ครับ นี่ครับพี่สวยงามมากเลยจ้ะพี่ นี่ครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่ ก็แบบนี้เลยพี่นี่ครับพี่นี่ครับแล้วปี21ครับพี่แบบนี้ครับสวยงามมากพี่เนื้อทองฝาบาทครับพี่นี่ครับ สุดยอดเลยจ้ะพี่จ๋านี่ครับผมเอา1,300พี่1,300 1,300 บาทราคาแบ่งปันพี่ ปลายทางบวก50 บาทนะถ้าโอนเงินสดนะ ส่งฟรีครับแพ็คฟรีส่งฟรีครับพี่นี่ครับน่าใช้มาก น่าใช้มากครับพี่หลวงพ่อกลวยพี่หน้าตัก5 นิ้วครับ 1,300 บาท 1,300 บาทจ้ะพี่ แล้วผมมีครับพี่รูปถ่ายนี่ครับพี่อันนี้บานใหญ่นะพี่นะ นี่ครับ หลวงพ่อครับพี่นี่ครับ ครับรอยเขาแปะทองมาครับพี่แล้วตรงนี้มีปั๊มตาวัดครับพี่ดูมือนะครับพี่นะนี่ครับพี่มีปั๊มตาวัดครับพี่นี่ครับแล้วกรอบเก่าๆพี่ดูครับโทษนะนี่ครับพี่แล้วกรอบไม้เก่าๆเลยพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ทำเป็นฐานตั้งแบบนี้ครับพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่นี่ผมเอา700พี่700ครับ เอา700ครับพี่นี่ครับสวยงามมากเลยครับพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับรูปหลวงพ่อครับ โอ้ยเหมือนหลวงพ่อมีชีวิตจริงเลยครับพี่สุดยอดครับพี่นี่ครับพี่โอ้พี่ความสูงประมาณศอกได้พี่1 ศอกครับนี่ครับพี่ นี่ครับพี่เห็นแล้วลายเก่าๆแบบนี้เลยพี่นี่ครับเอา700 บาทพอพี่700ครับเอา700ครับพี่ดูด้านหลังครับพี่นี่ครับ เป็นแบบนี้ครับพี่ นี่ครับ เก่าๆแบบนี้เลยพี่นี่ครับแล้วก็มีฐานตั้งแบบนี้ครับนี่ครับ นี่ครับพี่เอา700ครับ เอา700 บาทจ้ะพี่นี่ครับด้านหน้าเป็นกระจกเลยพี่นะนี่ครับ ฐานตั้งน่าใช้มากครับพี่นี่ครับพี่เอาไปตั้งหิ้งขึ้นหิ้งบูชาได้ครับเอา700 บาทครับบานนี้ครับพี่เอา700ครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะพี่นะ หลากหลายครับวันนี้ครับมีเยอะครับพี่ นี่ครับพี่อันนี้ตะกรุดหลวงปู่สุดครับวัดกาหลงอาจารย์ตีใหญ่อะพี่นี่ครับเก่าๆแบบนี้เลยพี่นี่ครับเอา700นี่ครับพี่700 บาทครับพี่ นี่ครับพี่ตะกรุดหลวงปู่สุดวัดกาหลงจ้ะพี่จ๋านี่ครับไปดูเชือกครับพี่ดูเชือก เก่าๆแบบนี้พี่เชือกไม่มีขาเลยนะพี่นี่ครับเอาไปคล้องเอวได้เลยครับพี่นี่ครับ แบบนี้เลยพี่นี่ครับ ไปมัดคล้องเอวได้เลยครับพี่เอา700ครับพี่ครับมี3ดอกเนี่ยพี่ครับมีดอกโทนนะดอกสะกดดอกสะกดนี่ครับพี่ เอา700 บาท700 บาทจ้ะ700 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า700 บาทนะจ๊ะพี่ อันนี้ครับพี่ ถุงแม่ชีบุญเรือนครับพี่เหมาบ้านเข้ามาได้พี่เนี่ยฮะ นี่ครับพี่ นี่ครับแม่คุณแม่นะคุณแม่ชีบุญเรือนครับสวยงามมากครับพี่นี่ครับน่าใช้มากครับเก่ายันถุงนะพี่อันนี้700 บาทจ้ะพี่ คุณแม่นะแค่ถุงอย่างเดียวก็สุดยอดแล้วพี่ถุงเหนียวซับอะพี่ ถุงเหนียวซับเนี่ยพี่คงจะได้ยินกันเนาะถุงเขียวเหนียวซับ แม่ชีบุญเรือนครับแต่ก็มีหลายหลายถุงนะถุงขาวถุงเขียวถุงแดงนะพี่นะ นี่ครับ พี่ดูครับ นี่ครับพี่ นี่ครับสวยตามรูปเลยพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ เอา700 บาทจ้ะพี่จ๋า700 บาทจ้ะเอา700 บาทนะจ๊ะ700 บาทครับ 094 7 57 0556 add ไลน์ได้ครับพี่เบอร์นี้ครับ add ไลน์มาได้เลย add ไลน์มาได้เลยนะพี่นะ ดูต่อครับพี่ นี่ครับพี่กล่องหนังสวยงามครับพี่นี่ครับนี่ครับพี่ หลวงพ่อโสธรครับพี่กรมตำรวจนี่ครับนี่ครับพี่เนื้อเงินครับเอา1,800เนื้อเงินจ้ะพี่ เนื้อเงินครับ1,800จ้ะเป็นเนื้อเงินนะพี่นะเนื้อเงินนะจ๊ะพี่จ๋าเนื้อเงินนะพี่นี่ครับ1,800ครับพี่เนื้อเงิน นี่ครับพี่1,800ครับพี่เนื้อเงินนี่รองจากทองคำนะพี่นะนี่ครับพี่ ทองคำแล้วก็เงินนะพี่นะ นี่ครับพี่ นี่ครับ เลขครับ นัมเบอร์ครับพี่นี่ครับสวยงามมากจ้ะพี่จ๋า นี่ครับเป็นเนื้อเงินนะพี่นะเนื้อเงินนะพี่เนื้อเงินนะเอา1,800นะพี่1,800นี่ครับเนื้อเงินนะพี่นะนี่ครับ เอา1,800จ้ะ1,800จ้ะพี่จ๋า1,800จ้ะพี่ พร้อมกล่องกำ นี่ครับกล่องหนังสวยๆเลยครับพี่กล่องหนังสวยๆเลยนะจ๊ะนะจ๊ะพี่จ๋าดูครับพี่ ผมมีโสธรครับพี่อันนี้ปี08นี่ครับหลวงพ่อโสธรครับ ไปดูครับ นี่เห็นไหม นี่ครับพี่ มีวงแหวนพี่ตรงหน้าอกเห็นไหมพี่เนี่ย เห็นไหม นี่ครับตรงหน้าอกตรงนี้ตรงนิ้วเนี่ยตรงหน้าอกเนี่ยพี่นี่ครับ นี่ครับมีวงแหวนครับพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับเอา700พี่700ครับพี่ดูข้าง เห็นไหม นี่ครับ พี่ไปดูก้นนะครับพี่ นี่ครับดูอีกฝั่งหนึ่ง ก็มีวงแหวนฝั่งเดียวนะพี่นะนี่ครับ นี่ครับพี่ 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 นี่ครับพี่ดูครับ เอา700 บาทจ้ะพี่700 บาทจ้ะพี่จ๋า700 บาทนะจ๊ะ700 บาทนะครับพี่องค์นี้โสธรปี2500นี่ครับพี่ นี่ครับพี่ หลวงพ่อโสธรปี2500ครับพี่700 บาทนะพี่นะนี่ครับ เอา700 บาทจ้ะพี่ นี่ครับพี่ เอา700 บาทนะพี่นะนี่ครับ700 บาทจ้ะพี่จ๋า700ครับ มีกิ่งนะพี่นะมีกิ่งนะพี่มีกิ่งนะครับ นี่ครับพี่ แล้วกิ่งดังเพราะมากครับพี่นี่ครับ หลวงพ่อโสธรปี2500ครับพี่700 บาทจ้ะ700 บาทครับชอบองค์ไหนทักครับชอบองค์ไหนโทรครับ 0947570556นะพี่นะนี่ครับ นี่ครับเบี้ยแก้ครับ หลวงปู่รอดครับพี่ นี่ครับพี่ รักดำๆแบบนี้เลยพี่นี่ครับเอา600พี่600เอา600ครับพี่ เอา600 บาทจ้า600 บาทจ้ะพี่600 บาทนะจ๊ะ นี่ครับพี่พระยอดขุนพลกุวัดไก่ครับ พี่ ไปไหมพี่นะ เห็นไหม นี่ครับกูวัดไก่ครับพี่พระยอดขุนพลครับพี่กูวัดไก่ ผมก็พยายามซูมนะพี่นะ นี่ครับ ได้เท่านี้เลย <laughs> เอา600ครับพี่ขอรูปเพิ่มเติมก็โทรมานะ อะไรดีครับเนี่ยมาครับ โอ้พี่นี่ สี่ชายจีวรคว่ำ สวยงามมากพี่หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ สี่ชายพี่นี่ครับ นี่ครับเอาราคาแบ่งปันเลยนะ พี่นะหล่อโบราณแบบนี้ครับ นี่ครับเอา600พี่600 600 บาทจ้ะ600 บาทจ้ะพี่จ๋านี่ครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ ตาครับสี่ชายครับ เอา600จ้ะพี่600ครับพี่นี่ครับพี่องค์ที่สองครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับพี่5ชายครับพี่1 2 3 4 5ครับพี่นี่ครับ นี่ครับนี่สวยงามมากเลยพี่ ขี้ตาครับพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่เอา600 บาทครับองค์ที่สองครับพี่ นี่ครับองค์ที่สองครับพี่ นี่ครับพี่ดูครับเอา600ครับ600 บาทนะจ๊ะ600 บาทนะจ๊ะพี่จ๋าองค์ที่สามครับมาดูครับพี่ นี่ก็สี่ชายจีวรหงายนี่ครับพี่ นี่ครับพี่ดูครับ ครับเบ้าขี้บล็อกเต็มเลยพี่นี่ครับ600นะพี่นะ600จ้ะ600ครับ เอา600 บาทจ้ะพี่นี่ครับ เอา600ครับพี่600ครับ600 บาทจ้ะพี่จ๋า600ครับพี่600ครับพี่600นะครับพี่600จ้า094 757 0556นะพี่นะพี่ชอบองค์ไหนพี่ทักพี่โทรมานะครับพี่ชอบองค์ไหนพี่ทักพี่โทรมานะครับพี่ add ไลน์เบอร์ได้นะเบอร์นี้ add ไลน์มาเลยจ้ะพี่จ๋าเบอร์นี้ add ไลน์มาเลยนะครับพี่ ดูครับพี่ นี่ครับเขี้ยวพระพิฆเนศแกะครับเนี่ย พระพิฆเนศนะครับพี่ เขี้ยวเสือแกะพระพิฆเนศครับพี่หลวงพ่อเดิมครับ นี่หลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ นี่ครับเอา600จ้ะ600เอา600 600พี่600อยากขาย600 700ไม่ขายละ มันเหลืออันเดียวพี่น่ะขาย600ไปทางบอก50 บาทนะไปทางบอก50 บาทนะพี่ ไปทางบอก50 บาทนะพี่นะ ครับเดี๋ยวดูต่อนะพี่นะนี่ครับพี่ นี่ครับ หลวงปู่ทวดพี่นวัตตัดชิดครับหลังเตารีดปี05ครับพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ครับเบ้าคีย์บอกยังมีอยู่เลยพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับ สุดยอดครับพี่เอา600ครับพี่600นี่ตัดชิดนี่หายากนะพี่นะ600ครับพี่600ครับโอ้โหนี่พี่นี่พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงพิมพ์นี้หายากมากนี่ครับพี่ นี่ครับพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ พิมพ์คล้ายๆพิมพ์แจวเรือของ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับพี่เขามีหลายพิมพ์นะนี่ครับ พิมพ์นี้หายากมากครับพี่ดำปึ๊ดเลยนี่ครับ นี่ครับพี่ก็เก่าแบบนี้เลยพี่เนี่ยเอา600พี่600 600ครับ600ครับพี่600ครับ นี่ก็อีกหนึ่งพิมพ์พี่ปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับโอ้โหพี่ดูดิ นี่ครับ สุดยอดจ้าเอา600จ้ะพี่จ๋า600ครับพี่600 600 บาทจ้ะพี่นี่ครับ600ครับ600จ้ะพี่จ๋า นี่ครับนี่ก็หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงพี่นี่ครับตัดชิด นี่ครับพี่ดำๆแบบนี้เลยพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ ครับหลวงปู่เอี่ยมมี3องค์นะใครชอบองค์ไหนครับองค์ที่1องค์ที่2องค์ที่3ก็ทักได้ครับพี่นี่ครับเอา600 บาทจ้ะพี่600ครับพี่600พี่ชอบองค์ไหนพี่โทรมานะ600 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า094 757 0556นะพี่นะ นะจ๊ะพี่จ๋าดูต่อครับพี่ นี่ครับ หลวงปู่ทวด นี่ครับพิมพ์ใหญ่ปั๊มซ้ำครับพี่ปี05ครับ นี่ครับพี่สวยงามมากรอยปั๊มพี่เห็นไหม นี่ครับพี่ นี่ครับการแท็กตะไบนี่พี่เห็นไหมนี่ครับพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่เอา600 บาทจ้า600จ้ะพี่จ๋า600 บาทนะครับพี่600ครับ พระพุทธชินราชใบเสมาครับพี่ฐานสูงครับนี่ครับเนื้อชินเงินพี่ดำปึ๊ดเลยพิมพ์ใหญ่ฐานสูงจ้านี่ครับพี่ นี่ครับเอา600 บาทจ้ะพี่นี่ครับเอา600 บาทจ้ะ600 บาทนะครับพี่600ครับ600นี่พี่นะโหนี่พี่นี่ครับนี่โคตรน่าใช้เลยพี่ นี่ครับพระปิดตากุวัดท้ายตลาดโอ้โหพระเจ้าช่วยนี่ครับ เนื้อผงใบลานเก่าๆแบบนี้เลยพี่นี่ครับ นี่ครับพี่กุวัดท้ายตลาดพี่ นี่ครับเนื้อผงใบลานจ้ะพี่นี่ครับ พระปิดตากุวัดท้ายตลาดจ้ะพี่นี่ ไม่ธรรมดานะเนื้อผงใบลานเก่าๆเลยพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่หนึ่งในพระกุยอดนิยมของเมืองไทยเลยพี่ เอา600 600จ้า พ่อแม่พี่น้องโอ้โหนี่ครับ นี่ครับพระสมเด็จพระปิลันครับพิมพ์ มีลูกค้าเขาบอกว่าซุ้มประตูโบสถ์นี่ครับ นี่ครับลูกค้าก็โทรมาบอกพี่ๆก็โทรมาบอกจ้ะ นี่ครับพี่เอา600นะพี่ เอา600ครับพี่จ๋า นี่ครับ เก่าๆชิดกูแบบนี้เลยพี่นี่ครับขึ้นฟ้าเต็มหมดแล้วพี่ นี่ครับ เอา600 บาท600 บาทนะจ๊ะคุณพี่พระปิดตาถักเชือก ลงรักเลยครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง เอา600 บาท นี่ครับพี่เอา600เอา600 บาท600 บาทจ้ะพี่พี่ชอบองค์ไหนพี่ก็โทรครับพี่ชอบองค์ไหนพี่ก็แอดไลน์ครับ นี่ครับพี่ ตุ๊กตา นี่ครับพี่วัดพับพี่ พิมพ์ตุ๊กตากูวัดพับพี่นี่ครับเนื้ออย่างก็สมเด็จวัดระฆังเลยพี่ นี่ครับพี่ น่าใช้มากครับนี่ครับ นี่ครับพี่วัดพับนะน่าใช้นะพี่สุดยอดเลยพี่เฮ้ยนี่ครับนี่ครับพี่ นี่ครับพี่ สายสมเด็จไม่ควรพลาดนะครับนี่ครับพี่นี่อาจารย์สมเด็จพุทธจารย์โตนะพี่นะนี่ครับ พี่ครับนี่ครับ นี่ครับพี่สุดยอดครับสวยงามมากครับพี่พี่ดูครับน้ำว่าน ครับไปดูครับมันตั้งอิ๋วโอ้โหมีครบเลย นี่ครับพี่ นี่ครับพี่ความแห้งความเก่า มีครบเลยครับพี่ นี่ครับพี่นี่ครับ สุดยอดจ้ะเอา600จ้ะพี่600เอา600ครับพี่600 บาท600 บาทครับพี่นี่ครับซุ้มกอพี่โอ้โหนี่ขนมเปี๊ยะ นี่โอ้โหนี่ครับพี่ นี่ครับพระซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะพี่นี่ครับ เนี่ยพี่ น่าใช้นะเนี่ยครับพี่ นี่ ครับพี่ดินเก่าๆแบบนี้เลยพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ ขนมเปี๊ยะจ้าพระซุ้มกอครับพิมพ์ขนมเปี๊ยะครับเอา600 600จ้ะพี่จ๋านี่ครับพระซุ้มกอพิมพ์กลางโอ้โหนี่พี่ นี่พิมพ์กลาง น่าใช้มากนี่ครับพี่ นี่ครับพี่ กรุทุ่งเศรษฐีกรุทุ่งเศรษฐีนี่ครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่เอา600ครับพี่600 600เอา600บาทนะจ๊ะเอา600จ้า600ครับพี่โอ้โหนี่พี่พระนางกวัก นี่พี่นางกวักครับพี่ กูวัดเงินคลองเตยนะพี่แบบนี้ครับ แต่ผมดูถ้าจำไม่ผิดนะไม่หลวงปู่เผือกก็วัดเงินคลองเตยพี่ นางกวักน่าใช้มาก โคตรน่าใช้เลยพี่แต่ผมดูว่าผมเข้าไปดูใน Google มาพี่เป็นกรุวัดเงินคลองเตยพี่เนี่ยครับ นางกวัก พุทธคุณสุดยอดเลยพี่108เลยน่าใช้มากครับเอา600จ้ะพี่600ผมเอา600บาทนะพี่นะ600นะ600ครับพี่อันนี้เหรียญพุทธชินราชครับห่วงเชื่อมเหรียญเก่าๆเลยพี่ตัดขอบกระบอกครับเนี่ยนี่ครับพี่ดูครับ นี่ครับ เหรียญเก่าโบราณมากห่วงเชื่อมครับพี่เอา600 600ผมเอา600บาท600บาทนะจ๊ะนี่ครับพี่นี่ครับ นี่ครับเนื้อสำริดครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับพี่นี่ครับเนื้อสำริดปู่เอี่ยมวัดหนังนี่ครับพี่ เอา600บาทนะพี่นะอุชนรงค์ครับพี่600นะครับพี่600นะ EP นี้ผมต้นลาม่านะครับต้องกราบสวัสดีนะพี่นะพบเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะพี่นะอย่าลืมนะครับพี่กดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับกราบสวัสดีครับพี่